Talk a Bro
พูดคุยหลังดูเซนไคเจอร์ตอนที่ ยี่สิบห้า
โอ้กลับมาแล้วนะครับสำหรับเส้นไคเจอร์ตอนที่ ยี่สิบห้า
โอ้กลับมากันแล้วครับผมวันนี้คุณเกรซไม่อยู่
ว้าน่าเสียดายนะฮะ
แต่มีน้องพีทมาแทน
อืม
แหมแล้ววันนี้นี่โอ้โหแทบจะเรียกได้ว่าเป็นตอน recap ก็ว่าได้ฮะน้องพีท
อื้อหือเรียกได้ว่า โดน recap กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะตอนนี้
แต่มันก็ไม่ลืมเส้นเรื่องหลักของตัวเอง
อ่า
เป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มมาเลยเนี่ยโอ้โหการต่อสู้มันเริ่มขึ้นแล้วฮะน้องพีทโอ้ยิงกันบุ้งปังบุ้งบ้างบุ้งบ้าง ตอนนี้เนี่ยเซนไคเจอร์คิดว่ามันเป็นโลกเที่ยงวัน แต่ว่าไม่ใช่
อ่าจริงๆแล้วเป็นซันไดอล
หรือก็คือโลกหน้าปัดพระอาทิตย์นั่นเอง ว่าง่ายๆก็ reuse ชุดนั่นแหละครับเอาชุดโลกเที่ยงวันมาแล้วก็มีพลังของ โลกของนาฬิกานั่นเอง โอ้เราเริ่มมาเลยเนี่ยมันเอาแล้วครับน้องพีทใช้พลังของมัน ย้อนเวลาไคโตะกลับไปยังตอนแรก
เรียกว่าเหมือนเดิมเป๊ะ
โอ้โหและเรียกได้ว่าแทบจะ recap ตอนแรกมาเลยนั่นก็คือไคโตะเนี่ย โอ้เจอกับกองทัพของคุดักแล้วก็บาราชิตาร่าเดินมาแล้วก็เข้าไปห้าม อย่างกับตอนหนึ่งเป๊ะๆเลย แล้วหลังจากไคโตะโดนบาราชิตาร่าผลักกระเด็นไปเนี่ยกลับมาที่ร้าน ถามป้าว่าเนี่ยเนี่ยป้าจำจูรันอะไรไม่ได้เหรอ ป้ายาสึเดะก็ใครไม่รู้จักจำไม่ได้ไม่รู้จัก แล้วก็คือแน่ชัดแล้วว่าไคโตะเนี่ยโดนย้อนเวลากลับมาแล้วสักพักนึงเนี่ยโลกหน้าปัดพระอาทิตย์บอกแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวไคโตะก็จะโดนกระแสเวลาทำให้ความทรงจำเนี่ยหายไป โอ้แล้วสักพักนึงไคโตะก็แบบตอนแรกจะวิ่งไปหาจูรันแต่ก็เหมือนคำพูดของหน้าปัดพระอาทิตย์เนี่ยเป็นจริง โอ้ทำให้ไคโตะเนี่ยความทรงจำหายไปเลย และกลับไปเหมือนตอนแรก
เรียกได้ว่าใครวะจุรันใครวะ
โอ้โหแล้วสักพักนึงก็ไปเจอกับจูรันเลยครับผม แล้วก็เข้าสู่ตามเส้นเรื่องที่เคยดำเนินมาเลย แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้โลกหน้าปัดพระอาทิตย์เนี่ย มันก็เดินไปหาบาราชิตาร่า มันก็บอกว่าเนี่ยท่านย้อนเวลากลับมาแล้วแบบแผนการเราใช้ได้วะท่านบาราชิตาร่าก็บอกว่าแผนการบ้าบออะไรของเอง ไปตายซะไอ้เหี้ย แล้วปุ๊บไอ้หน้าปัดพระอาทิตย์มันก็โดนบาราชิตาร่าสกำเละ โอ้โหแล้วก็ตัดกลับไปก็เป็น recap ช่วงเวลาต่างๆที่ได้เจอสมาชิกของเซนไคเจอร์
ค่อยๆเรียงกันไปเลยตามไทม์ไลน์หลัก
โอ้มาทั้งกาออนมาจีนวูม แล้วพอถึงช่วงของโลก Boxing World เนี่ยไอ้โลกหน้าปัดพระอาทิตย์มันก็เดินมาหาท่านอิจิรุเด้แล้ว บอกท่านอิจิรุเด้ ต้องจัดการเซนไคเจอร์ตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับไม่งั้นมันจะไม่ดีนะครับท่าน ไอจิรุเด้ก็ถามแกรู้ได้ยังไงฮะ ผมมาจากโลกอนาคตครับ เฮ้ยบ้าบอเทคโนโลยีแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้ตายซะ โอ้แล้วก็กระทืบไอ้โลกหน้าผาพระอาทิตย์ไปคนหนึ่ง
นะฮะสะบักสะบอมฮะแล้วพระอาทิตย์แทนที่จะเป็นประโยชน์กลับโดนเข้าใจผิดกันไปสองคนแล้วนะฮะ
หัวหน้านี่ไม่เชื่อใจสักคนโอ้แล้วก็เดินโซซัสโซเซมาเจอกับสเตซี่ เป็นช่วงที่สเตซี่เนี่ยจะไปสู้กับซ็อกครั้งแรก แล้วไอ้เจ้าหน้าปัดพาทิตมันก็เดินไปหาสเตซี่ก็บอกว่าท่านสเตซี่ระวังไอ้เจ้าโจรสลัดด้วยนะครับมันเต้นแล้วมันก็ร้องเพลงแล้วมันทำท่าแปลกๆด้วยสเตซี่ก็บอกไปตายซะแล้วก็ยิงไอ้หน้าปัดพาทิตไปคนหนึ่ง
สะบักสะบอมไปอีกรอบกันเลยทีเดียวฮะ
โอ้โหน่าสงสารจริงๆและจากนั้นก็ recap ตอนที่ทูไคเจอร์ปรากฏตัวครั้งแรก ตัดมาเนี่ยไอ้หน้าปัดพระอาทิตย์สบโอกาสละเป็นช่วงเวลาที่ฟลินต์น้องสาวของซองเนี่ยจะไปสร้าง อ่าเซนไคจูเกียร์ ก็เลยหยุดเวลาของฟลินต์เอาไว้ทำให้ฟลินต์เนี่ยขยับไม่ได้ แต่ว่าเซตจังที่ อยู่ในโลกปัจจุบันกับเซตจังที่โดนลักพาตัวมาด้วยเนี่ยก็ร่วมมือกัน จัดการไอ้เจ้า โลกหน้าปัดพระอาทิตย์จนสะบักสะบอมไปคนหนึ่ง
อื้อหือโดนหัวหน้าไม่เข้าใจแล้วยังจะโดน จังกระทืบอยู่ฮะลุมกระทืบ
โอ้เป็นแค่นกแก้วแต่กระทืบกันได้
สุดยอดครับพลังของนกแก้วสองตัวนี่มันยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิด
ทำให้ฟลินเนี่ยสามารถสร้างเซนไคจูเกียร์แล้วก็เข้าสู่ไทม์ไลน์เดิม และจากนั้นเนี่ย วนกลับมาจนถึงตอนแรกสุดเลยไปยืนอยู่ตรงหน้าผาแล้วแล้วก็บอกว่าโหโหทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผนการที่ฉันจะล้วงความลับมาจากเซตจังยังไงล่ะ ไอ้เจ้าพาทีนี่ก็ได้ใจแล้วได้ความลับทั้งหมดมาแล้ว แล้วก็จะใช้พลังเปลี่ยนโลกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเซนไคเจอร์มาห้ามไว้ทัน แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันรู้ทันแผนการของแกเพราะตลอดมาเนี่ยเซตจังเนี่ยติดต่อกับพวกเซนไคเจอร์มาโดยตลอด
ว่าแอบคุยตอนหน้าปัดพระอาทิตย์สะบักสะบอม
โอ้โหคุยวิทยุสื่อสารกันทำให้วางแผนรับมือกันได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยใช้พลังของขบวนการไดโนเสาร์จูเรนเจอร์จัดการกับเจ้าหน้าปัดพระอาทิตย์ไป โอ้โหแล้วสุดท้ายเนี่ย บุโควัสบอกว่าไม่ต้องเอามาแล้วคูไดเทสอะเอามาก็แพ้ ปล่อยมันตายไปเลย
นี่ว่าอดเห็นกุไดเทสระเบิดเลยนะฮะ
หมดเลยคอนเทนต์ที่ผมจะทำ
คอนเทนต์ฮะเสียดายจริง
แหมและสุดท้ายก็ กลับมาที่บ้านของไคโตะก็จัดปาร์ตี้เซตจังเนี่ยเป็นฮีโร่ของตอนนี้
ๆอ่า
แล้วก็จบกันไปสำหรับเซนไคเจอร์ตอนที่ยี่สิบห้าของเราฮะ
อืมเรียกว่า เอ่อเป็น recap เอ่อเรียกว่าเล็กน้อยแล้วกันครับกันลืมอะไรประมาณนี้
เป็น mini recap แล้วก็ยังคงเนื้อเรื่องของตอนที่ยี่สิบห้าเอาไว้อยู่นะครับผม
อ่า
ในส่วนของตัวอย่างตอนต่อไปเนี่ยมาแล้วครับผมคนที่ถูกลืมในซีรีส์นี้
เราจะได้กลับมาเห็นเขาอีกครั้งนั่นก็คือ
สเตซี่นั่นเองโอ้โหเขากลับมาพร้อมกับร่างอัปเกรดของเขา โอ้แล้วเราจะได้เห็นเขาใช้พลังนะฮะเรียกอาบะเลแม็กซ์แล้วก็ซูเปอร์โกเซเลสออกมาด้วย
อ่า
และเท่านั้นยังไม่พอเราจะได้เห็นหุ่นยนต์ตัวใหม่ของเขา ไม่ใช่ Battle Robo Caesar แล้วแต่กลายเป็นหุ่นยนต์ตัวใหม่จะมีพลังอะไรต้องรอดูในตอนที่ยี่สิบหก
ติดตามชมตอนต่อไปกันได้เลยนะครับ
โอ้วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมโอ้ถ้าชอบคลิปนี้ผมอย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
โอ้โหวันนี้ผมกับน้องพีขอตัวลาไปก่อนเจอกันในเซนไคเจอร์ตอนที่ยี่สิบหกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ